สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและก็ FC ที่รักทุกท่านครับ วันนี้ถึงรอบสะสมอาหารนะ ก็ไม่เชิงถึงรอบนะ ฝนตกประมาณ 12-13 วันนะไม่ได้พ่นสะสมอาหารว่า ไม่ได้พ่นจุลธาตุให้เขาเลยนะ รากก็แฉะน้ำนะใบที่ออกมาเป็นเพสลาด หลังจากพ่นสารก็ จะมีอาการซีดนะ ซีดเนื่องจากฟ้าปิดนะฮะเป็นเวลา เกือบ2 อาทิตย์ วันนี้ก็ท้องฟ้า ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ก็ พ่นไปแล้วนะพ่นได้ครึ่งหนึ่งนะต้องหยุดก่อนนะเพราะว่าลมแรง มาดู สภาพใบนะหลังจากโดนฝนถล่มหนักถึง12 วัน ตกแบบ ทั้งวันทั้งคืนนะไม่หยุด ก็น้ำท่วมเสียหายกันเยอะก็ผมที่สวีก็เครื่องนะจมโคลนไป นะวันนี้ก็มาพ่นยาแปลงนี้ ทุเรียนใหญ่ สภาพใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยว แต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีลมหนาวนะผสมเข้ามากับฝนนะ เพื่อนๆควรพ่นอะไรทางใบนะก็พ่นสะสมอาหารปกตินะ05234จุลธาตุรวม แล้วก็บวกยาราเข้าไปด้วยนะ แปลงนี้น้ำไม่แฉะไม่ท่วมขังนะ ผมใช้เฮกซะโคนาโซลนะแล้วก็แมนโคเซฟ ฉีดพ่นทางใบนะ ก็ตกลงมาสู่พื้นเหมือนกันนะก็ ไปควบคุมป้องกัน รากนะ ถ้าฉีดโคนฉีดดินนะก็แนะนำพวกเทอราคลอซูเปอร์เอ็กหรือว่า จะฉีดฮิวมัส อะไรก็ได้นะถ้าเป็นทุเรียนที่ยังไม่ลงสารนะจะฉีดพวกฟอสอีทิลนะก็ได้เหมือนกันฟอสอีทิลก็จะ เคลื่อนย้ายในท่อน้ำเลี้ยงได้ดีนะ เนี่ยสภาพใบ2 ยอดนะ ล้มไป1ต้นนะ เนี่ย ล้มไป1ต้นเพราะว่ารากมีปัญหามาหลายปีแล้วนะไม่มีรากเกาะหน้าดิน ฝนตกเยอะก็ ไม่มีลมก็ล้มนะเพราะว่ารากเขาเสียหายหมดนะ เนี่ยสภาพใบซีดเหลืองบ้างนะ เดี๋ยวถ้า ได้ฉีดพ่นจุลธาตุไป ก็จะดีขึ้นเองนะเพื่อนๆนะไม่ต้องตกใจฮะ ก็ สภาพใบยังโอเคอยู่นะ ก็ใบเริ่มสดชื่นนะมองเห็นได้ชัดนะเพราะว่าอากาศ นะไม่มีฝนตก ลมโยกเบาๆนะ จะบอกว่าลมหนาวก็อาจจะใช่นะแต่ก็ ยังมีเมฆฝนปะปนอยู่นะก็ไว้ใจไม่ได้ผมมาฉีดยาแล้วก็ต้องหยุดก่อนนะเพราะว่าดู นะดูลม นะ ฉีดพ่นไปก็ไม่ถึงยอดนะ สูญเสียยาเปล่าๆนะ ดูลม นะ ถ้าฝนหยุดตกนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะถ้ามีแสงแดดผมจะเริ่มกักโศกแล้วนะ ฉีดสะสมอีก2รอบนะใบก็จะเขียวเข้มแล้วก็ เริ่มจัดการเปิดโคนนะกักโศกได้ครับแปลงนี้ เดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมกันนะว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะสวัสดีครับ